โครงการพัฒนานวัตกรรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของหน่วยงาน การบูรณาการแก้ไขการลักลอบทิ้งขยะในที่รกร้างว่างเปล่า เขตดอนเมือง ผลสำเร็จตามตัวชี้วัดที่กำหนดไว้ในโครงการ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง ระบบการบูรณาการแก้ไขการลักลอบทิ้งขยะในที่รกร้างว่างเปล่าเขตดอนเมืองจำนวนหนึ่งระบบ โดยการสร้างกลุ่มไลน์นวัตกรรมหนึ่งกลุ่ม และกลุ่มไลน์เครือข่ายจำนวนหกกลุ่ม กลุ่มเครือข่ายจะแจ้งเบาะแสการลักลอบทิ้งขยะ และผู้รับผิดชอบเครือข่ายจะนำข้อมูลแจ้งในกลุ่มไลน์นวัตกรรม ฝ่ายเทศกิจจะลงพื้นที่ตรวจสอบภายใน สามสิบ นาที และรายงานการตรวจสอบผ่านทาง Google Form และกลุ่มไลน์นวัตกรรม ผู้บริหารเขตจะมอบหมายฝ่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการแก้ไขและป้องกัน ฝ่ายที่เกี่ยวข้องจะลงพื้นที่ดำเนินการ และรายงานผลผ่านทาง Google Form และรายงานผลผ่านกลุ่มไลน์นวัตกรรมให้ผู้บริหารเขตทราบ นอกจากนั้นจะแจ้งผลการดำเนินการให้เครือข่ายทราบในกลุ่มไลน์เครือข่าย และให้กลุ่มไลน์เครือข่ายได้ตอบแบบสอบถามความพึงพอใจผ่านทาง Google Form การสร้างกลุ่มไลน์นวัตกรรม หนึ่ง กลุ่ม มีสมาชิกจำนวน ยี่สิบแปด คน และกลุ่มไลน์เครือข่ายจำนวน หก กลุ่มไลน์ มีสมาชิกในกลุ่มเครือข่าย หนึ่งร้อยหกสิบสาม คน โดยผู้รับผิดชอบเครือข่ายจะนำข้อมูลแจ้งในกลุ่มไลน์นวัตกรรม นั้นฝ่ายเทศกิจจะลงพื้นที่ภายใน สามสิบ นาที และรายงานการตรวจสอบผ่านทาง Google Form ในกลุ่มไลน์นวัตกรรม ผู้บริหารเขตจะมอบหมายฝ่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการแก้ไขและป้องกันการลักลอบทิ้งขยะ ฝ่ายที่เกี่ยวข้องจะลงพื้นที่เพื่อดำเนินการแก้ไขพร้อมทั้งรายงานผลการดำเนินการผ่านทาง Google Form และกลุ่มเครือข่ายตอบแบบสอบถามความพึงพอใจผ่านทาง Google Form ตัวชี้วัดที่ สอง ร้อยละความพึงพอใจของผู้ใช้นวัตกรรมไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ ข้อมูลณวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ใช้นวัตกรรม
พึงพอใจ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเก้าจุดหกสอง
ตัวชี้วัดที่ สาม ประโยชน์ของนวัตกรรม ได้แก่การป้องกันและแก้ไขปัญหาการลักลอบทิ้งขยะในพื้นที่เขตดอนเมือง โดยมีกลุ่มไลน์เครือข่ายจำนวน หก กลุ่มไลน์ รวมจำนวนสมาชิกทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบสาม คน ปริมาณขยะหลังจากดำเนินโครงการนวัตกรรม ตั้งแต่วันที่ แปด มีนาคมจนถึง สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ลดลงเหลือปริมาณขยะร้อยละ สิบเอ็ดจุดแปด
การนำนวัตกรรมไปใช้ประโยชน์ หนึ่ง นำระบบแจ้งเบาะแสมาใช้รับการแจ้งเบาะแสผ่านกลุ่มไลน์เครือข่าย สอง นำข้อมูลที่ได้จากการแจ้งเบาะแสมากำหนดจุดตรวจตาการลักลอบทิ้งขยะ ช่วยให้สามารถเข้าตรวจสอบทันทีเมื่อได้รับการแจ้งเหตุ สาม การแก้ไขการลักลอบทิ้งขยะ โดยฝ่ายรักษาความสะอาดจัดเก็บขยะทั่วไป และฝ่ายสิ่งแวดล้อมดำเนินการตรวจสอบหากเป็นสารเคมีอันตราย สี่ ป้องกันการลักลอบทิ้งขยะ โดยตรวจสอบข้อมูลพื้นที่รกร้างว่างเปล่า และใช้มาตรการทางกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ผลที่ได้จากการนำนวัตกรรมไปใช้ หนึ่ง ปัญหาการลักลอบทิ้งขยะในพื้นที่เขตดอนเมือง ได้รับการป้องกันและแก้ไข ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม สอง เกิดการพัฒนาเครือข่ายเชิงพื้นที่ในการแจ้งเบาะแส หรือแจ้งเหตุการลักลอบทิ้งขยะ ส่งผลให้ขยะลดน้อยลง ปัญหาอุปสรรคในการดำเนินการ หนึ่ง ในช่วงแรกเจ้าหน้าที่ยังไม่มีความเข้าใจในขั้นตอนและวิธีการดำเนินงานเท่าที่ควร สอง กรณีจุดลักลอบทิ้งขยะแห่งใหม่ ไม่สามารถติดต่อเจ้าของกรรมสิทธิ์ได้ โอกาสที่จะนำนวัตกรรมมาขยายผลต่อยอดในปีต่อๆไป คือการพัฒนาเครือข่ายความร่วมมือในเชิงพื้นที่ในการแจ้งเบาะแสและแจ้งเหตุลักลอบ